นี่เลยมีภาพไปร่วมนะคะ เรียกได้ว่าเดินพรมแดงระดับโลกค่ะสำหรับแอนนา ทีวีพูลหรือวรินทร วัตรสังข์นะคะ ซึ่งก็เป็นพิธีกรสาวข้ามเพศชื่อดังของเมืองไทย ล่าสุดเธอก็ใส่ชุดราตรีเกาะอกสีแดงสดจากแบรนด์ Christophe Guillarme ดีไซเนอร์ชื่อดังชาวฝรั่งเศสนะคะ ใส่ไปเดินพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเวนิสประเทศอิตาลี ก็เรียกได้ว่าเจอคนดังนางแบบเซเลบริตี้ระดับโลกมากมายค่ะ เจ้าตัวก็มีการโพสต์ผ่านโลกโซเชียลนะคะ บอกว่าแอนนาทำการบ้านมาอย่างดี เดินก่อนตัวแม่ฮอลลีวูดกับนางแบบ Victoria's Secret จะเดินทางมาถึงแบบเฉียดฉิวค่ะ แต่งหน้าดีงามนี้มาจากแม่หลิน ทำผมโดยน้องไอซ์ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ Christophe Guillarme ที่ให้เกียรติแอนนาเป็นหนึ่งในสองนางแบบของแบรนด์ เสร็จสิ้นภารกิจเดินพรมแดงงานภาพยนตร์เวนิส และพบกันที่กรุงเทพค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแคปชั่นเพิ่มเติมอีกหลายโพสต์เลยนะคะ ก็มีคำคมบอกว่าไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ถ้าอยากทำ งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้โอกาสจาก Christophe Guillarme เสร็จภารกิจนางแบบกลับบ้านไปเป็นแม่ค้าต่อสำหรับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเวนิสครั้งที่ 79 นะคะ จัดกันระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ยาวไปจนถึง 10 กันยายนนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ